ก้องกุลาเจี๊ยบรามอินทรา
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ตอนสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ตอนอยู่ที่ดาบรันสารคาม
อ๋ออยู่ดาบรันสารคามมีใครเป็นคู่บ้างคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ไฟแรก พี่ฟ้ามีชัยพี่แก่นนคร
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบเอ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับเอกชัย เคยเจอไหม
ยังไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวย ได้แข้งซ้ายเหมือนกันครับ
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ไปเรื่อยๆ
ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์ละ
ไปหนึ่งไฟครับ
หนึ่งไฟต์เมื่อเดือนที่แล้ว วันนั้นเจอกับ
โจ๊กสนั่นครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะเข้ามา วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบยี่สิบเอ็ด
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยยี่สิบสี่
โอ้ใหญ่ขึ้น
ใช่
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหมอย่างนี้
ไฟนี้ไม่มีครับ
อืม คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดี
มาสบายๆเลยใช่ป่ะ อืมยังแล้วไฟต์นี้เรามีอาวุธอะไรเสริมเข้ามาไหม
ก็มีเสริมมีหมัดมีศอก
อ๋อ เสริมเติมเข้ามา อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับ ประมาณที่ต่อยมา
สามสิบสี่สิบไฟ
สี่สิบไฟต์ได้ เราคนจังหวัดอะไรครับ
ร้อยเอ็ด
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเนี่ย
ฝากชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
ครับผมมาน้องชาย